แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม สามสอง ครับ ตามต่อวันนี้เด่นสามรองหนึ่งตัวเน้น สามหนึ่ง กับ หนึ่งหก ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่ครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงท่านกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับ ต่อมาสรุปผลของเมื่อวานนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเมื่อวานนะให้เด่นสามรองศูนย์ครับผม เด่นสามตัวห้าสามสองกับรองรองสามตัวหกศูนย์ห้านะครับสองตัวสามศูนย์สามสองสามสามสามห้า ศูนย์ห้าศูนย์หกครับตัวการห้าสองห้าห้าแล้วก็ห้าหกนะครับผมผลปรากฏว่ารอบพิเศษครับผมหนึ่งเจ็ดสามกับสี่แปดก็ได้วิ่งรูดสามบนนะครับผม วิ่งรูดสามบนครับ รอบปกติครับผมเจ็ดเก้าสองกับเก้าสี่นะครับผมรอบนี้ก็หลุดไปครับ วี ไอ พี ครับผมศูนย์สามสองกับสี่สี่นะครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่สามสองนะครับผมเป็นสองตัวเน้นด้วยครับผม เข้าสามสองเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผม สรุปครับผมวันนี้ได้วิ่งรูดสองรอบครับผมวิ่งรูดสองรอบสำหรับสายเจาะก็จะปังรอบ วี ไอ พี นะครับผมสองตัวบนสามสองเป็นสองตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับน้อยรวมครับผมพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับผม สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นหนึ่งนะครับเด่นสามรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัววันนี้ครับผมหนึ่งสามหนึ่งครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้เป็นสามหนึ่งหกนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสามตัวเด่นนะครับผมหนึ่งสามหนึ่งครับแล้วก็สามตัวรองครับผมสามหนึ่งหกครับผม มาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกนะครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามตัวหนึ่งสามหกนะครับแล้วก็รองหนึ่งครับผม รองสามตัวสามหนึ่งหกครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สามหนึ่งครับผม สามหนึ่งกับสามหกนะครับ ส่วนรองหนึ่งนะครับผมรองหนึ่งสองตัวรองวันนี้ก็จะได้หนึ่งหนึ่งครับผม หนึ่งหนึ่งเราก็จะแปลงเป็นหนึ่งสองด้วยครับผมหนึ่งสองตัวครับแล้วก็สุดท้ายเลยเป็นหนึ่งหกครับผม วันนี้ตัวกันไม่มีนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผม สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่นสามรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวหนึ่ง สามหนึ่งรองสามตัวสามหนึ่งหกครับผม เด่นสามรองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวหนึ่ง สามหนึ่งรองสามตัวสามหนึ่งหกครับผม เด่นสองตัวนะครับสามหนึ่ง สามหกรองสองตัวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหกตัวกันไม่มีครับผม เด่นสองตัวนะครับสามหนึ่ง สามหกรองสองตัวหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหกตัวกันไม่มีครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นสามรองหนึ่งครับผม ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสามรองหนึ่งครับผม สำหรับตัวเน้นในรอบนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามหนึ่งกับหนึ่งหกครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยรวมในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ